ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอเริ่มต้นที่ Telegram Founder สักนิดหนึ่งนะครับ คุณ พาเวล ดูรอฟ นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในมหาเศรษฐีคนหนึ่งเลยก็ว่าได้เนาะหรือว่าเจ้าของ Telegram คนใช้งานเยอะกันมากๆอยู่แล้วนะครับ ล่าสุดโดนจับที่สนามบินที่ฝรั่งเศสนะครับนะเพราะว่าแพลตฟอร์มของเขาอย่าง Telegram เนี่ยเรียกได้ว่ามีในเรื่องของข้อมูลต่างๆนะครับนะที่ค่อนข้างฉ้อฉลแล้วก็ผิดกฎหมายหรือว่าถูกเป็นเครื่องมือในการใช้สำหรับอาชญากรต่างๆนะครับคือ Telegram เราจะรู้อยู่แล้วนะว่ามันค่อนข้างเสรีแล้วก็ใครจะใช้งานก็ได้นะครับซึ่งหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมานะครับก็ได้ส่งผลให้เหรียญทนนะครับก็ร่วงลงมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตามอย่างที่เห็นนะครับนะเพราะว่าเหรียญทนก็เป็นเหรียญของทาง Telegram อยู่แล้วนะครับลงมาหนักเลยนะรวมถึง altcoin ที่เกี่ยวข้องกับ Telegram อย่าง Notcoin ที่เป็นมีมนะก็ร่วงลงไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างไรช่วงนี้ก็ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ไม่ใช่ว่าจะแย่อะไรซะทีเดียวหมายถึงว่าโอเคแหละเรื่องนี้มันแย่มากๆถูกต้องไหมมันน่าจะทำให้ altcoin หรือว่าเหรียญทนเนี่ยเละเลยถูกต้องไหมฮะมันดู make sense มากเลยเนาะแต่บางทีมันอาจจะพัมสวน เหมือนกับช่วง บี เอ็น บี ก็ได้นะครับเพราะว่ากรณีแบบนี้ ไม่ได้เป็นครั้งแรกนะครับนะมีอย่างคุณซีซี่ Binance ที่โดนทางรัฐอ่าหน่วยงานรัฐสหรัฐเล่นงานโดนจับไปก็ราคาพัมจะออกทำไฮอยู่แล้วในตอนตอนนี้นะครับแต่ก็โอเคแหละช่วงแรกก็อาจจะมีความไม่แน่นอนตลาดกลัวเนาะแต่ถ้าเริ่มมีความแน่นอนมากขึ้นหรือว่าเริ่มมีการสู้กันต่อไปเพิ่มมากขึ้นเนี่ยผมว่าอาจจะ มีอะไรหรือเปล่านะครับนะหรือว่าอาจจะเป็นโอกาสหรือเปล่าสำหรับการที่มันดิฟลงมาหนักๆในตอนนี้ยังไงต้องจับจ้องให้ดีนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องไปซัดตอนนี้นะครับนะอาจจะหาจังหวะตอนที่มันย่อแล้วก็ตั้งทรงอะไรใหม่แล้วกันแต่ยังไงแล้วตอนที่มันย่อมาแบบเนี้ยหรือว่าร่วงแรงๆแบบเนี้ยแต่จริงกราฟมันยังไม่ได้เสียทรงอะไรเลยซึ่งถ้าเราดูกราฟทนคอยก็ดูไม่ค่อยจืดนะครับนะก็ถือว่าเป็นเหรียญหนึ่งที่ค่อนข้างอ่าเรียกได้ว่ายังไงดี performance ดีแล้วกันในช่วงหลังๆมานี้นะครับนะขึ้นมาค่อนข้างแรงเนาะตอนนี้ก็ถือว่าตั้งทรงเหมือนกันที่จะทำในเรื่องของตัว เอ่อ Head and Shoulder อะไรก็ว่ากันไปนะครับนะคือราคาเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ทำไฮใหม่เนาะก็คือแบบ เอ่อทำไหล่ขวาอยู่นะครับนะหรือว่า overbought รอบนี้ เริ่มไม่ทำไฮใหม่แล้วนะครับนะแต่ก็ที่นั้นบางทีมันอาจที่จะ ย่อตั้งทรงแล้วไปต่อก็ได้นะครับยังไงต้องจับจ้องให้ดีระวังมันซ้ำรอยเหมือนอย่าง Binance ละกันนะครับซึ่งถ้าเราดูกราฟนะครับตอนนี้ Sto มันย่อลงมาอยู่เนาะย่อลงมานะครับแต่มันยังไม่ oversold ถ้ามันลงมาจน oversold แล้วไม่หลุด low เนี่ยผมว่าก็น่า จ้องๆเหมือนกันนะครับในกรณีที่มันลงมาแล้วไม่หลุด low แล้วก็มีการทำแท่งเทียนกลับตัวหรือว่าเบรกขึ้นมาได้แบบนี้ผมว่าก็ยังดูดีอยู่นะครับนะแต่ถ้าโอเคแหละมันหลุด low อันนี้ก็เซ็งๆนิดนึงนะครับอาจจะต้องหาจังหวะมันฟอร์มตัวใหม่นะครับแต่ถ้ามันไม่หลุด low ผมว่ายังพอมีลุ้นอยู่นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะมีการแถลงข่าวหรือว่ามีข้อมูลอะไรที่ออกมาจากคุณ พาเวลหลังจากนี้หรือไม่นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ Bitcoin กันบ้างนะครับนะก็ถือว่าตอนนี้มีเรื่องดีมากๆนะครับที่ราคา Bitcoin ตอนนี้ทะลุเส้น สองร้อย อี เอ็ม เอ แล้วก็ สองร้อย เอส เอ็ม เอ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนตอนนี้นะครับซึ่งถ้าเราดูนะครับเส้น สองร้อย อี เอ็ม เอ เนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับนะส่วนเส้น สองร้อย เอส เอ็ม เอ อยู่ที่ หกหมื่นสามพัน นะครับนะก็ถือว่าตอนนี้อยู่เหนือเส้น สองร้อย ได้ทั้ง สอง เส้นแล้วทั้ง เอส เอ็ม เอ ทั้ง อี เอ็ม เอ ถือว่าหล่อมากๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าเราดูนะครับราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะเคารพหรือว่าให้ความสำคัญกับเส้น สองร้อย เอส เอ็ม เอ ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราดูเส้นสีขาวตรงนี้เนาะคือเวลาที่มันขึ้นมาเนี่ยพอแตะเส้นสีขาวปุ๊บโดนตบลงมาเลยนะเป๊ะๆเลยนะครับนะก่อนหน้านี้นะแล้วก็กลับขึ้นมาตอนนี้เบรกขึ้นไปได้แล้วนะครับรวมถึงถ้าเราดูก่อนหน้านี้ในช่วงเดือน September ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับนะหรือว่าปีที่แล้วเลยนะหลุดมาพอขึ้นไปแตะเส้น สองร้อย เอส เอ็ม เอ นะครับโดนตบลงมา แตะเส้น สองร้อย เอส เอ็ม เอ โดนตบลงมาอีก แต่พอเบรกขึ้นไปได้เมื่อไหร่เนี่ยเพื่อนๆ หลังจากเบรกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า วันน่ะ พัมเลยนะครับนะหรือว่าพอมันเบรกปุ๊บบางทีมันอาจจะต้องตั้งทรงสักนิดนึงเนาะหรือว่าอาจจะรอ time frame ย่อยๆย่อฟอร์มตัวแล้วค่อยไปนะครับนะซึ่งก็ รอบนี้เบรกเส้น สองร้อย เอส เอ็ม เอ หรือว่าเส้นขาวนี้มาแล้ว ตอนนี้ตั้งทรงมันอาจจะย่อลงไปก็ได้นะ เราค่อยว่ากันผมว่าสมมติถ้ามันย่อลงมาแล้วแบบ เออไม่ไม่แย่ถ้ามันย่อลงมาไม่ทำ low ใหม่หรือว่าทรงยังดีอยู่ผมว่า ต้องจ้องๆให้ดีแล้วกันหลังจากนี้นะครับรวมถึงนะครับสาย short เนี่ยจะโดน liquidate นะเพื่อนๆถ้าราคาบิตคอยขึ้นไป เจ็ดหมื่นสองร้อย นะฮะ เจ็ดหมื่นสองร้อย จะโดน liquidate ประมาณสัก สามจุดหก billion นะครับหรือว่าแสนล้านกว่าบาทนะครับนะก็ถือว่าสาย short นี่อิ่มกันมานานแล้วนะครับเลยดูว่าตอนนี้ถ้าเราดูนะ คนที่เปิด position เยอะหรือว่าที่จะโดนหนักเนี่ยก็คือเหลือแค่ short แล้วนะครับเพราะว่า long เนี่ย เละหมดแล้วนะครับ long นี่คือจบหมดแล้วนะครับเหลือแค่ short ตรงจุดจุดนี้แค่จุดเดียวนะครับแล้วก็ราคามันมักจะวิ่งไปหาจุดไหนก็แล้วแต่ที่คนจะโดน liquidate เยอะๆนั่นเองนะครับมันเป็นของมันอย่างนี้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับนะซึ่งก็ถือว่าเป็นความจริงที่น่าจะปวดนะครับเพื่อนๆนะสำหรับสาย future ยังไงถ้าใครเป็นสาย future ก็ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับนะก็ทีนี้ฉะนั้นมันก็มีเวลาที่ผิดทางมันก็มีโอกาสจะโดนแต่ถ้าเวลาที่ถูกทางเราก็มีโอกาสจะยิ้มได้นั่นแหละนะครับซึ่งมันก็เป็นของมันอย่างนี้อยู่แล้วนะครับนะยังไง มีจุดเข้าจุดออกแล้วก็ money management ให้ดีนะครับรวมถึงอย่าเอาเงินร้อนมาลงทุนนะครับโดยเฉพาะตลาดฟิวเจอร์อย่าเอาเงินร้อนมาเทรดนะครับนะก็ถ้าผมว่าถ้าอยากจะถือยาวๆนะครับนะใครที่แบบเทรดไม่เก่งหรือว่าแบบ เอ่อไม่อยากจะไป หัวร้อนนะครับในเวลาที่ตลาดผันผวนเนี่ยยังไงศึกษาตัว spot เอาไว้หรือว่า ดี ซี เอ เก็บไปผมว่าไม่แย่นะครับแต่ก็ย้ำอย่างเช่นเคยนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วแต่เลยว่าคุณชอบ Bitcoin หรือว่าชอบทองคำหรือว่าชอบอะไรก็แล้วแต่ก็ลองศึกษาด้วยตัวเองนะครับอย่าเชื่อใครทั้งนั้นรวมถึงช่วงนี้ก็ scam ดูเหมือนว่าจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับใครที่มาชวนคุณให้ไปลงทุนเอาเงินมาให้ฉันสิเดี๋ยวฉันไปลงทุนได้เงินผลตอบแทนนู่นนั่นนี่ระวังให้ดีนะครับนะส่วนใหญ่จะเป็น scam ทั้งนั้นนะครับนะก็ยังไง ลงทุนก็ลงทุนด้วยตัวเองนะครับ อย่าไปเอาเงินให้คนอื่นนะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับ ก็คือในเรื่องของ global money supply ซึ่งผมพูดบ่อยไปไปมากๆแล้วนะครับนะสำหรับตัวสภาพคล่องของทั่วโลกนะครับ ซึ่งถ้าเราดูเนาะเส้นสีฟ้าๆตรงนี้นะครับนะเมื่อไหร่ก็ตามที่สภาพคล่องของทั่วโลกเนี่ยมันสูงขึ้น มันมักจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วกันโดยเฉพาะการที่มัน break all time high ได้เนี่ยเพื่อนๆ break all time high ได้ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือ Bitcoin pump อะนะแต่ก็โอเคแหละถ้าเราดูมันพัมแบบเนี้ยมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยโอ้โหพอ money supply มันเยอะมากๆแล้ว แล้วมันจะ all time high แล้วก็เบรกขึ้นไปเลยกระจุกกระจายขึ้นอย่างเดียว มันก็ไม่ใช่นะครับ คือถ้าเราดูนะ all time high นะครับ ปริมาณเงินในโลกนะ แต่ราคาก็ย่อเหมือนจะไม่ไปอยู่ดี คือโดยรวมระยะกลางๆหน่อยเนี่ย สามสี่ เดือนเนี่ยมันมีโอกาสจะไป แต่ก็ระยะสั้นๆ สี่ ชั่วโมง หนึ่ง วันเนี่ยบางทีมันย่อ แล้วก็ทำให้เราไม่เชื่อว่ามันจะไปได้เหมือนกันนะครับยังไงต้องจ้องๆให้ดี เพราะว่าก่อนหน้านี้ break all time high บางทีมันก็ย่อหนักแล้วค่อยไปต่อนะครับ แต่โดยรวมแล้วถ้าเราซูมเอาออกมา โอ้โห ยิ้มได้มากๆนะครับ รอบนี้ก็เหมือนกัน break all time high นะสำหรับปริมาณเงินนะฮะ ตูมลงหนักเลย เราค่อยไปจริงๆนะครับนะซึ่งก็ถือว่าถ้ามันจะลงหนักจนทำให้คนหมดหวัง เพราะว่ารอบนี้ money supply all time high แล้วนะ แต่ถ้าแต่ถ้ามันยังเป็นงี่เง่าแบบนี้อยู่ คือตอนนี้ราคาบิตคอยน์ money supply all time high มาสักระยะหนึ่งแล้วนะ แต่ราคาเนี่ยลงหนักเลยนะฮะเรียกได้ว่าสับขาหลอกอยู่หรือเปล่า ต้องจับจ้องให้ดีนะครับ แต่หลังจากนี้สมมติถ้ามันเบรกไปได้เนี่ยยังไงจ้องๆอาจจะเป็นอีกหนึ่ง leg up หรือเปล่านะครับนะเพื่อนๆมองกันยังไงก็ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันมาก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมว่าอยู่เหนือเส้น สองร้อย หล่อมากๆแล้วนะครับ แล้วก็อุ่นใจสบายใจขึ้นเยอะเวลาที่ราคาบิตคอยน์อยู่เหนือเส้น สองร้อย เพราะว่ากระทิงมักจะอยู่เหนือเส้น สองร้อย นะครับ กระทิงจะไม่ค่อยอยู่ใต้เส้น สองร้อย นะ โอเคก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงสวัสดีวันจันทร์กันด้วยนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในวันทำงานวันนี้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ